สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ จุงกาแมวพูนเนจ้า วันนี้บองยาชวนชิมพามากิน <laughs> ตำถั่วค่ะ <laughs> ผักก็จะมีผักชีไทยค่ะ อันนี้เป็นผักชีลาว มีขนมจีนหรือขนมเส้นค่ะ แตงกวาค่ะ หน่อไม้ต้ม วันนี้มีหนังหมูกรอบๆด้วยค่ะ
แคบหมูครับผม
ค่ะ แล้วก็
แหนมครับผม
แหนมย่างค่ะ
อ่ะ ตำถั่วครับผมอ่ะ
มีลูกโดดด้วย
จากเขมรเรียกเบาะสะแนะครับผม
มโหโบสแนะแม่เอาวังโอนจ้า
อ่ะ ว้า อย่างนั้นนะ อร่อย
<laughs> โบสแนะหนังนมประโจะ <laughs> นมโรย ไหลจัง <laughs> เอ้า <laughs>
อืม
กินกับขนมจีนแซ่บๆค่ะ โบะสะแนะ พวกหนังนมประเจาะแม่ออกคน ผักชีไทยค่ะ เราปลูกเองในสวน กำลังสวย กำลังพอกินเลยค่ะ กินกับตำถั่ว หน่อไม้ต้มค่ะ
ผักชีสวยๆครับผม
ยอดอ่อนกำลังสวย
อร่อยมากผม แซ่บนัว
แคบหมูหรือหนังหมูค่ะ หนังหมูทอด แคบหมู แคบหมูโรยเลย กรอบๆ
หน่อไม้นี่ฮะหวานมากครับ
ชิมกับขนมจีน บทแน่นมประเจาะแมวบางปวน
งานยากมั้ง เอาทอดกันนะ นมเจาะนมโรย
มีหลายชื่อ
ถูกก่อน
หน่อไม้ก็น่ากิน หน่อเล็กๆ คลุกเลย <laughs> บละเลย <laughs> กินคลุกตำถั่ว หน่อไม้ของร้อนมาโดนตำถั่วเผ็ดๆ รู้สึกว่าเผ็ด
ว้า
จะได้นำเอาบนจะให้ลำจังเมือด <laughs> จะจังโหบนะ
อืมแซ่บนัวครับผม ว้า แคบหมู หนังหมู
แคบหมูหนังหมูอร่อย กรอบกรุบ ลูกเป็นตำซั่วแล้วนะ ลูกเป็นตำซั่วแล้ว เป็นตำซั่วตำรวมแล้ว มา ลุกกันเลย เป็นตำถั่วซั่วแล้วตอนนี้ มีทั้งแคบหมู มีทั้งตำถั่ว มีทั้งขนมจีนค่ะ ทั้งอร่อย ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อย เปรี้ยวกรอบมัน ดูหนังหมู กรอบ เสียงดังดี ถั่วก็กรอบค่ะ เคี้ยวมันเหมือนกันถั่ววันนี้ ผักชีก็สวยๆ กรอบๆ ผักกรอบ อร่อยค่ะ ปลอดสารพิษด้วย
ว้า ไปมาเริ่มเผ็ด
ครับผม สู้ <laughs> ไม่น้ำหูน้ำตาไหล
กินไปกินมาเริ่มร้อน ไม่เผ็ด
ดูเหมือนไม่เผ็ดแต่รู้สึกกินไปกินมาเผ็ดร้อนค่ะ น่าจะเป็นกับหน่อไม้ เอาแหนมหมู แก้เผ็ดค่ะ
ทั้งแซ่บทั้งร้อนเผ็ด
หนังหมูก็กรอบอร่อยค่ะ หนังหมูก็เคี้ยวมัน <laughs> กรึบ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  บวง แหนมหมูค่ะ จะหมดแล้ว
เผ็ดร้อน อีกไปหนึ่ง ซื้ออะไรครับ
อ๋อ
ฝั่งไหน ที่บ้านผู้ใหญ่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวถามยายครับผม
ถามยายเลยค่ะ ค่ะ
คนมาซื้อมะพร้าวกับผม
ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะพลาดคลิปใหม่ๆของเรา และกดติดตามให้เราด้วยค่ะ ช่องบองยาชวนชิมค่ะ วันนี้พวกเราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยมากครับผม วันนี้แซ่บๆ